กินจระเข้ไหมครับ เอาแล้วเนื้อจระเข้เข้เข้ เฮ้ย เฮ้ย
เธอรู้ไหมฉันจะตาย
สวัสดีครับเปอร์
เป้ ครับ
พี่เปอร์
วันนี้เราจะมาไม่กินเนื้อจระเข้กันนะครับ
มั่วแล้วเรา จะมากินเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้เข้เข้อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงเจอเนื้อจระเข้ของจริง
มานี่ ของจริงนะครับพี่เขาเลี้ยงที่หลังบ้านนะครับ
เนื้อจระเข้ของจริง
มันมีตัวเท่ารถด้วยนะครับ
ใครจะเป็นคนแรกจะลองชิม มาคนแรกเลยนี่สาวน้อยสาวน้อยลองชิมเนื้อจระเข้คนแรกเลยเป็นไงแล้วบอกรสชาติเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหนียวไหม
เป็นไง รสชาติเป็นไงบ้าง
เหมือนเนื้อไก่แดง
เหนือไก่เลยเหรอ เอาคูปันลอง
ไหน ไม่เชื่อแล้ว
คูปันลอง
อร่อย เหมือนเนื้อไก่แดงจริง
คุณแม่ไม่เคยกินเนื้อไก่แดงคุณแม่ไม่เคยกินไก่แดง
เหมือนไก่แดง เหมือนไก่แดงนี่คนนี้พิสูจน์ให้ได้แล้วคนนี้
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ลองชิมดูแล้ว
เหมือนไก่แดงเหมือนไก่แดง
อันนี้จระเข้เลยตัวเป็น
เหมือนไก่แดง
โอ้โหเป็นไงสุดยอด
ผมก็กลายเป็นร่างนารูโตะก่อน
เออ
หนึ่งสอง ดูยังบ้านเหมือนไก่แดง
อีกาไหม
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนเหมือนเนื้อจระเข้เหมือนเนื้อจระเข้เหมือนเนื้อจระเข้
เหมือนเนื้อจระเข้มันคือเนื้อจระเข้
แต่มันไม่
โอ้ยมือสั่นมือสั่น เอาพี่เปอร์เร็ว
เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
กินไปหมดแล้วพี่เปอร์เหมือนกันแล้ว
เป็นเนื้อ
อันนี้เดียวนะนิดเดียวนะป๋า
เดียว กัดเข้าไป กัดเข้าไปเลยเขาไปทั้งคำเลย
ไก่แดงไหม
อ้าวเหมือนไก่เว้ย คูเปอร์บอกเหมือนไก่ เหมือนไก่ไหม
อ้าวคือเนื้อจระเข้
เออมันคือเนื้อจระเข้
ไปลองกินดูสิ
เฮ้ย
เหมือนไก่แดง
เหลือไข่หรือเปล่า เราเหลือไข่หรือเปล่านะในห้องนี้เหลือไข่หรือเปล่านะยังไม่ได้กินนะไข่นะ
ไม่สองคน ฉันไม่รู้จัก
ไปนะยังไม่ได้กินนะ
ฉันไม่รู้จักเลยนะ
ยังหนูไม่รู้จักเลย
กินยังหมายังไม่กินเลยแล้ว
โอเค นี่เราจะมาชิม นี่ให้หม่าม้าก่อน
หนูไม่อยากกินไก่
หม่าม้าจิ้มซีฟู้ด
ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอแซ่บแซ่บ
ป้อนหม่าม้า เป็นไงบ้าง
แซ่บอีดีเลย เหมือนเนื้อไก่แดง
มันไม่เหมือนเนื้อไก่แดง
อับตาป่าบ้าง
แซ่บมาก
เอาชิ้นใหญ่
อร่อยนะว่าไป
ป่าไม่กินป่าไม่กินป่าไม่กิน
ไม่
ป่าไม่กิน
ป่ากิน
ไม่เอาป่าไม่ชอบ
กิ นถ้าซื้อเองก็กิน ถ่ายรูปไว้ เหมือนไก่แดง
อารมณ์เอาจริงป่ะ เขาเรียกว่าไก่ย่างจีรพันธ์
อร่อย อร่อยอ่ะไก่ย่างศิลปันคืออะไรอ่ะ
ไก่ย่างงานวัดนะ เหมือนไก่เลย
เหมือนไก่ย่างงานวัดนะครับ ป๋าครับเนื้อจระเข้มันอร่อยอ่ะ
เอากินเลยลูก
แต่มันเหนียวนะ กับข้าวอิ่มแล้ว